ยัง ให้ปกติมีคนนั่งข้างเราอยู่ใช่ไหม หายไปเลยนี่เนาะใช่ไหม อะไรนะ หายสาบสูญเลยไม่รู้เรื่องที่เราพูดกัน EP เนี่ยนะก็ไม่รู้เรื่องที่เราสอน เขาก็เด็กเก่งไม่ใช่เหรอเด็ก EP หรือเขาสู้ความสวยเราไม่ได้เขาเลยหลบ เหตุผลนี้หรือเปล่า เราไปหยิกเพื่อนหรือเปล่า แอร์ทำไมไม่ค่อยเย็นเลยพี่โต หรือพี่ร้อนไปเองวะ อากาศเป็นไงบ้างพวกเรา เย็นโอเคผมไม่ดีเอง สมการ y เท่ากับ x ลบ h กำลังสองบวก k นะ เราจะเรียกสมการนี้ว่า พาราโบลา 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 พาราโบลาบวก k h k a วงเล็บ x ลบ h กำลังสองบวก k นี่คือฟอร์มมาตรฐานของสมการโบลาโบลา โบลาโบลา พาราโบลา นะฮะ คาบที่แล้วเราพยายามทำกำลังสองสมบูรณ์เพื่อที่จะเรียนรู้ตรงนี้นั่นเอง กติกาข้อที่1นะครับ a ตรงนี้มันจะมีอยู่2ค่า ถ้า a มากกว่า0กับ a น้อยกว่า0หมายว่า a ตัวนี้จะเป็นตัวเลขบวกเลขข้างหน้าเป็นเลขบวก กับเลขข้างหน้าเป็นเลขลบถ้าเลขข้างหน้าเป็นเลขบวกกราฟพาราโบลานะฮะ กราฟมันจะเป็นกราฟหงาย ถ้า a เป็นเลขลบกราฟมันจะเป็นกราฟคว่ำนะฮะภาษาบ้านเราเรียกว่ากราฟงุมนั่นแหละอันเดียวกันกราฟงุมกราฟงุม กราฟหงายกราฟคว่ำกราฟหงายกราฟคว่ำตัว a แรกเรารู้จักแล้ว x y คือตัวเลขที่เป็นสมการนะครับ ตัว x y คือตัวเลขที่เป็นสมการ a ตัวแรกบ่งบอกลักษณะกราฟหงายนี่คือกราฟหงาย เป็นพาราโบลาเป็นถ้วยแบบนี้กราฟหงายกับกราฟคว่ำนะฮะกราฟหงายกราฟคว่ำกราฟหงายจะเป็นกราฟลักษณะนี้นี่ นะฮะเป็นกริยาช่องที่2ของลักษณะ นะฮะมันหงายไปแล้วก็สิ้นการเดินทางไปแล้วกราฟหงายกราฟคว่ำ นะฮะพาราโบลามันจะไปเรื่อยๆนะจ๊ะกราฟจะยิงไปเรื่อยๆได้เขา ไปเรื่อยๆได้แต่เราเขียนลักษณะคร่าวๆเฉยๆนะกราฟหงายกราฟคว่ำกราฟหงายกราฟคว่ำกราฟหงาย a มากกว่า0กราฟหงาย a น้อยกว่า0กราฟคว่ำ เพราะฉะนั้นตัวแรกเรารู้แล้วคือ หงายคว่ำนะ a บอกอะไรบ้าง a บอกลักษณะของกราฟว่าหงายหรือคว่ำ ตัวที่2ที่อยู่ในสมการ คือ HK SK ตรงนี้จะบ่งบอกมันเป็นจุด มี x มี y SK คือตัวแทน x y เราเรียกตรงนี้ว่าจุดสุดยอด จุดยอดของกราฟ จุดยอดของกราฟ นะหรือบางทีเรียกว่าจุดวกกลับ จุดวกกลับ ของกราฟ จุดยอดหรือจุดวกกลับของกราฟ นะฮะ จุดยอดหรือจุดวกกลับของกราฟ จุดวกกลับของกราฟหมายถึงตำแหน่งนี้นะ เนี่ยจุดยอด จุดยอดจุดที่มันต่ำที่สุดของกราฟตรงนี้ กับจุดที่มันอยู่สูงสุดเราเรียกตรงนี้ว่าจุดวกกลับพอขึ้นไปปุ๊บเราก็วกลงมาลงมาปุ๊บก็วกขึ้นไปเราเรียกว่าจุดวกกลับก็ได้ หรือจุดยอดของกราฟ จุดยอดเราจะใช้ตัว v-text นะฮะตัว v v คือ sk จุดยอดของกราฟ จุดยอดของกราฟจุด sk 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 จุดยอดของกราฟ sk คือตำแหน่งที่อยู่ จุดยอดถ้ามันเป็นกราฟหงายจุดยอดมันจะทำหน้าที่เป็นจุดต่ำสุดของกราฟเนี่ยกราฟลงมาปุ๊บนะฮะถ้าเป็นกราฟหงายจุดยอดกลายเป็นจุดต่ำสุด จุด ต่ำสุด คำว่าจุดต้องจำนะครับมันหมายถึงทั้ง s และ k นะเรียกว่าจุดมันจะต้องมี2ตัวเลขคือคู่ลำดับ sk เราจึงจะเรียกว่าจุดได้เพราะฉะนั้นไอ้จุดต่ำสุดคือกราฟหงายกราฟคว่ำก็กลายเป็นจุดสูงสุดของกราฟ จุดสูงสุดของกราฟ จุดต่ำสุดกับจุดสูงสุด จุดยอดตรงไหนจุดยอด จิ้มนี้ จุดยอดนี้เรียกว่าจุดอะไร สูงสุดหรือต่ำสุด maximum point ใช่ไหมแล้วจุดต่ำสุดล่ะ เรียกว่าอะไร ถ้ามึงรู้จัก maximum ทำไมมึงรู้จักตรงข้ามมันเรียกว่าอะไร low low แปลว่าอย่างนี้ maximum ก็ minimum minimum point maximum point จุดไหนคือจุดสุดยอดทีนี้ ตูดมันก็เริ่มมีทั้งสองอัน เรียกว่าจุด สุดยอดคือจุดยอดจุดต่ำสุดสูงสุดเป็นจุดวกกลับของกราฟนะ ทีนี้ โอเค3 x y ในกราฟเนี่ยตัวแทน x y คือ x y ตัวนี้นะ x y หมายถึงรอยทางเดินที่เป็นรูปกราฟ รอยทางเดิน รอยทางเดิน ที่เป็นรูปกราฟ เป็นรูปกราฟ นะฮะ นะหมายถึงตรงนี้แหละจุดทุกจุดจุดทุกจุดที่เป็น x y หมายถึงจุด ที่เราแทนตัวเลขเข้าไปเรียกว่าจุด x y ทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะถ้าโจทย์ถามมา x y ตัวไหน x y ที่เรารู้จักแล้วคือจุดยอด x y เดยังไม่แทนค่า x y เข้าไปหมายถึงแนวที่วิ่งเป็นรูปกราฟพาราโบลาหงายคว่ำนั่นเอง นะฮะหงายคว่ำนั่นเอง เราเรียกว่ารอยทางเดินของกราฟ x y เพราะตัวละครในตัวสมการก็หมดแล้วมี a มี hk มี xy แต่ในการเรียกชื่อนะฮะเราการเรียกชื่อเราก็ฝึกดูกัน ถ้ากูเขียนเส้นแบ่งตรงนี้จริงๆเราให้เก็บไว้ในใจนะเส้นแบ่งที่อยู่ตรง เส้นแบ่งที่มันจะผ่านจุด SK จุดผ่านจุดยอดนั่นเองจำนะจ๊ะจำเส้นนี้เราจะเรียกเส้นที่แบ่งตรงกลางนี้ว่าโดยทั่วไปเขาจะไม่เขียนกันนะครูเขียนเราเห็นเฉยๆ ถ้าหมายถึงเส้นที่แบ่งกลางกราฟเนี่ย เราจะเรียกมันว่า symmetry axis กูเขียนไม่ถูกกูอ่านเป็นอย่างเดียว symmetry axis symmetry แปลว่าสมมาตร เหมือนร่างกายเราจะมี symmetry line เส้นที่แบ่งครึ่งลงกลางเนี่ยเราเรียกว่าเส้น symmetry line นะครับ <coughs> หรือไม่ก็ เส้นหนึ่งที่เส้นผ่าตรงกลางร่างกายเราเนี่ยเราเรียกว่าเส้นประสาทลึงที่แบบเรียก dead line ก็คือ skeleton ในส่วนที่เป็นกระดูกสันหลัง ขอโทษทีรู้ไหม skeleton หมายถึงอะไร skeleton แปลว่าอะไร กูก็ไม่รู้กูพูดมั่วๆมาแหละ เราเรียกตัวนี้ว่าเส้น อะไรนะเมื่อกี้เส้นอะไรนะ ผมเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ ตูดนี่เรียกว่าเส้นอะไรเด็ก EP dead line เขาพูดถึงตอนชี้มาร่างกายแล้ว คุณตั้งสถิตยุติธรรม <laughs> คุณที่รัก ครูเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ symmetry เส้นสมมาตร symmetry line หรือ symmetry axis axis แปลว่าแกนนะครับเส้นสมมาตรแกนสมมาตรนั่นเองแกน สมมาตรสมมาตรแปลว่าผ่ากลางเป๊ะเลยนะครับแกนสมมาตรนี่คือแกนตลอดทั้งแนวนะครับขึ้นบนล่างแกนสมมาตร แกนสมมาตรหรือบางทีเราเรียกว่า แกนบักม่วง แกนพาราโบลาเพราะมันอยู่ในพาราโบลาเราเรียกว่าแกนพาราโบลาถ้าอยู่บักม่วงก็เป็นแกนบักม่วง ถ้าอยู่ในร่างกายเขาเรียกว่าแกนของร่างกาย มันอยู่ตรงกลางแกนของพาราโบลาหรือแกน สมมาตร แกนนะครับมันจะมีสมการของแกนที่เราต้องจำมันตรงนี้พอดีเป๊ะตรงนี้พอดีเป๊ะเราจะเรียกแกนว่า x เท่ากับ s ถ้าพูดถึง x เท่ากับ s จะหมายถึงแนวแกนในทั้งหมดเพราะมันผ่าน x ตรงนี้ผ่าน x ที่เป็น h ผ่าน x ที่เป็น h นะครับแกนสมมาตรหรือแกนพาราโบลา Symmetry axis กับ parabola axis นะแกนของพาราโบล่า กูเขียนไม่ถูกกูบอกมึงแล้วไง มึงเคยเห็นเมียฝรั่งไหม มันพูดรู้เรื่องกับฝรั่งหมดแต่มันเขียนได้เป็นสักตัวน่ะนั่นคือเมียฝรั่งแต่เราเรียนเขียนเป็นหมดแต่พูดกับฝรั่งไม่รู้เรื่องเพราะอะไร กูถึงแบบอยากเป็นเมียฝรั่งดีกว่าพูดรู้เรื่องแต่เขียนไม่เป็น โอเคผมเป็นครูคณิตศาสตร์ผมไม่อยากเขียนนะมันผิดละอายเขา ปฏิเสธอย่างเดียวว่าไม่เป็นดีกว่าใช่ไหมฮะ EP อีสานโปรแกรม ไม่พูดด้วย ค่ะนะฮะขามาช้านะรู้สึกว่าทางเดินมันจะไกลมาก อันต่อไป อะไรคือ อย่างนี้เรียกว่ากราฟเพิ่มขึ้นนะจากนี่เนี่ยจากช่วงเนี้ยถ้าเราอ่านกราฟเราอ่านจากซ้ายไปขวาเหมือนเราอ่านหนังสือถ้าเราวิ่งไปกราฟจะค่อยๆเพิ่มขึ้น มาถึงตรงนี้กราฟ ลดลงนะฮะถ้าเพิ่มขึ้นเราเรียกว่า increasing function increasing graph decreasing graph มึงจะอะไรกับกูก็กูบอกแล้วกูเขียนไม่เป็นมึงก็จำภาษาไทยก็สอบไม่ออกภาษาอังกฤษกับมึงหรอก โอเค เขียนได้อยู่แต่ไม่กลัวว่าตัวอักษรมันจะหล่นไปจะมีปัญหาแค่สะกดมั่วๆใครเขียนได้เป็น decreasing D E C R E S I N G แต่กูไม่รู้ว่าตัวไหนมันหล่นได้บ้างไล่เป็นมัน <laughs> โอเคที่รัก ถูกไหมเมื่อกี้ decrease เขียนกันนะ E
S
เฮ้ P A E A S
I
กดเครื่องคิดเลขได้มีไหม
ไม่
ฮะ ไม่มีเหรอไม่มีใคร confirm ได้ไหมฟ้าใส confirm ได้ไหม ครูเขียนถูกไหม decrease ที่แปลว่าลดลงอ่ะ กดให้หน่อยใครไหนๆก็มีกดให้หน่อย เปิดเลยลูก ไหนๆมันบังคับให้เขียนแล้วก็จะเขียนให้มันถูกเลย ที่เวลาเราเครียดเขาบอกให้ decline แปลว่าผ่อนคลาย ใช่ไหมมันออกเสียงกันก็ไทยแหละผ่อนคลาย decline อันเดียวกัน กูจำมั่วๆแบบเนี้ยฮะ ถูกยัง มึงทำให้กูพุ่ม ฮะโอ้ ถ้า in decrease ถูก increase ก็ไม่น่าผิด ต่อตามหลังด้วยใช้ภาษาไทยช่วย ถูกต้อง decrease แปลว่าลดลงนะฮะ decrease แปลว่าลดลง decrease กราฟกราฟลดลง increase กราฟเพิ่มขึ้นนะครับเทปนี้อย่าเอาไปในเน็ตนะครับอายเขานะฮะถ้ากรุงเทพดูอายเขา <laughs> ครูบ้านนอกเขียนเป็น นะฮะโอเค <coughs> กราฟอะไรนี้เรียกว่าอะไรนะ increasing กราฟ อะไรนี่ ตูดหมึกมึงกูมึงเมื่อกี้ increase ตัวนี้ก็ต้องอะไร กูเพิ่งเขียนนะเมื่อกี้มึงบอกให้กูเขียนถ้ามึงไม่จำหลับตาหลับตาจะได้ไม่เห็นตอนเขียน อะไร decrease มึงยังออกเสียงไม่ถูกเลย decreasing โอเค อันเนี้ย yeah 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 โอ้ very good very good กูอายโรงเรียนฝรั่งข้างหลังเลยต้องอ่านโหสิกรรมเลยเว้ยฝรั่งอัสสัมชัญฝรั่งคอนแวนต์โอเคมอน โอเคมอนนะเดี๋ยวเจอไอ้บ้าข้างหน้าเดี๋ยวดิจิมอนมึงจะหนาว จำผิดไงเพื่อนเขาโอเคโอเคมอนเพื่อนก็ดิจิมอนเดี๋ยวมึงก็รีสูนสวนกับโดเรมอนใส่มึงหนาว โอเค ทีนี้พอเราพูดถึงตรงนี้ละ จุดวกกลับแกนของกราฟแกนสมมาตร decrease increase เฮ้ย increase decrease ถูกไหม increase decrease decrease ถูกไหมกราฟวิ่งลง decreasing increasing โอเค อันนี้เรียกว่ากราฟ หงายอันนี้กราฟ คว่ำ โอเค แย่แย่ ทำไมมึงถึงเรียนไม่เก่งรู้ไหมทุกครั้งที่ครูว่าโอเค โอเคแปลว่าตกลงมึงก็บอกว่าใช่ โอเคแปลว่าอะไร โอเคว่าอะไร โอเคก็แปลว่าตกลงใช่ไหมล่ะอ่ะแล้วก็บอกว่าตกลงมึงก็แย่แปลว่าใช่มึงก็ยอมรับว่ามึงตกลงมึงแย่ไง ออกเสียงดีๆก็ไม่ใช่เย็ดแย่ เหมือนกันเรื่องเดียวกันหมดเลย มีคนแอบเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ข้างล่างตอนแรกเขาบอกมันจะเอามาเปิดอะไรนะบอก increasing decreasing ใช่ไหมพอมันเปิดมันก็เลยเถิดไปหาไปเปิดเรื่องอื่นด้วยใช่ป่ะ โอเค จุดวกกลับตรงนี้เป็นจุดสูงสุด มันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าค่า สูงสุด คำว่าจุดกับค่านี้ต่างกันนะครับ จุดนี้มันจะมีทั้ง x และ y จุดมันจะมีทั้ง x และ y เราเรียกว่าจุดสูงสุดมีทั้ง HK จุดต่ำสุดก็มีทั้ง SK จุดต่ำสุดจุดสูงสุดแต่ค่านั้นจะหมายถึง ค่า K นะฮะค่าสูงสุดต่ำสุดนั้น ค่านะฮะ ค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุด ค่า ต่ำสุด ค่านั้นจะหมายถึงค่าของ K ถ้ากราฟคว่ำจะเป็นค่าสูงสุดกราฟหงายจะเป็นค่าต่ำสุด ความลับมีในโลกหรือเปล่าวะ
โอ้สงสารจัง
เนี่ยมีแฟนก็อย่างนี้แหละมันไม่ดี โอเคไหมมีแอร์ดีกว่าโอเคนะ โอเคโอเคแล้วแย่อีกแล้วมึงอ่ะโอเคว่าตกลงอีกแล้ว อันที่สี่นะครับจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y จุด ตัด แกน x จุด ตัดแกน y จุดตัดแกน x กำหนดให้ y เป็น0จะรู้ว่าจุดตัดแกน x คืออะไรจุดตัดแกน y กำหนดให้ x เป็น0จะรู้จุดตัดแกนออกมา เพราะเบื้องต้นนี้เราจะต้องวาดกราฟออกมาให้ได้ นี่คือขั้นตอนที่เราจะเล่นกันมี4ขั้นตอน คุณจะต้องทำเป็น2ข้อนะครับให้กลับได้
ดีใจด้วย
คุณชอบนั่งไขว่ห้างแล้วมือวางที่หน้าตัก
หน้าตักมากเลยอะระหว่างตักดีกว่า
คนนี้ต้องสำคัญมากเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ดาวเข้ามาตรงนี้
ใช่ไหม
ดาว
ขนาดไม่วิ่งเปิดประตูแทบไม่ทัน เนี่ยประตูเล็กที่เรามุดเข้าไปได้นะเมื่อกี้วิดเข้าไปเลยนะ มันเหมือนกับคนวิ่งหนีการพนันน่ะวิ่งเข้าไปในโอ่ง มุดเข้าไปในโอ่งเข้าไปได้3คนนี้ตำรวจจับตำรวจเอาออกมาไม่ได้ต้องทุบโอ่งออกอะ ไม่รู้ใช้กฎการระเบียบแบบแผนไงลงไปมุดกันอยู่กันได้3คนคิดถึงแต่ปลาร้าน่ะตอนนั้นน่ะเขย่าเขย่าไฮโลปุ๊บคุณเคยเล่นการพนันไหม พนันกันไหมว่ากลัวมึงเคย พนันกันไหมล่ะกลัวมึงเคย อันยืนยันไม่ได้เล่นจริง บางคนว่า คุณเคยเล่นการพนันไหมไม่เคยพนันกันไหมเอาสิคุณว่า <laughs> เห็นเลยนิสัย วาด y เท่ากับ x กำลัง2บวก 4x ลบ5ผมจะตั้งสมการตัวอย่างนี้ง่ายๆแต่เวลาให้วกคุณทำนะให้มันยากไม่รู้นิสัยเป็นยังไง กำลังจะบอกรักใครอยู่หรือเปล่าคุณหมอ คุณไม่มาอาทิตย์หนึ่งน่ะมีเพื่อนรักคุณอ่ะ เผาคุณทุกวันเลย
หมอไหนอะ
มีหมอไงหมอ ไม่หน้าหมอเอิร์ธไง
หน้าหมอเอิร์ธอ๋อลูกหมอ
มัน แล้วก็หมอไงเป้าหมายเขาเป็นหมอ ตอนครูเรียนสัตวแพทย์เหมือนพ่อเราอ่ะรุ่นพี่พ่อเราปีหนึ่ง อะไรนะ อะไรบักนี่นี่ กูไม่เล่าต่อเลยเพราะกูอยู่นั่นกูเป็นเด็กไม่ดี พ่อเล่าให้ฟังหรือเปล่า ฮะพ่อเล่าให้ฟังอ่ะหมอ เล่าว่า เอาสั้นๆสั้นๆบักเอิร์ธมึงอย่าไปแทรก เล่าว่าพ่อเล่าว่าอะไร บังเอิญมันก็รู้เรื่องด้วยเหรอ แสดงว่าตอนเล่าเอิร์ธอยู่ด้วยบ่ ไม่ได้มันต้องมีเรื่องเล่าจำมาได้ดิ บอกว่าอย่าหำชี้หน้ากู กระดิกขาแบบสบายใจได้ชี้หน้าได้ดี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  นิสัยเนี่ย เป้าหมายเราต้องการเป้าหมายเราคือตัวนี้นะครับ y เท่ากับ a x ลบ h กำลัง2บวก k เนี่ย concept นะ บังเอิญพอครูตั้งข้อนี้นะนั่งเลขข้างหน้า x กำลัง2เป็น1มันก็ง่ายเลยเราก็เล่นเหลี่ยมนี้นะครับเล่นเหลี่ยมนี้ปึ๊บ เอาตัวที่ไม่ใช่ไม่มี x ออกไปก่อนวางหน้าก่อนวงเล็บที่1เอาตัวเลขตรงนี้หาร2เอา2หาร4ได้2เอาเท่าไหร่ยกกำลัง2เข้าไป อันนี้คือตัวที่เราเติมเข้าเราต้องหักออกเราเติมเข้าไป1เท่าของ2กำลัง2ก็คือเราเติมไป4แต้มเมื่อเราเติมเข้าไป4แต้มเราก็ต้องลบออกด้วยเลข4เติมเข้าเอาออกเอาออก นะครับ เนี่ย แล้วตัวเลขตัวนี้จะถูกรวบเป็นกำลังสองสมบูรณ์ยังไงนะ1หน้าบวกบวกหลังหลังคือ2หน้าบวกหลังกำลัง2ลบด้วย9เสร็จแล้วน้องก็เอาขึ้นไปเทียบกราฟที่เราสมมุติไว้ a คือเลข1มากกว่า0เราอ่านกราฟจากสัญลักษณ์ที่เราเทียบมา เฮ้ยเงียบๆเลยครับ เพื่อนกำลังคุยกับแฟนเงียบๆหน่อยเดี๋ยวเขาทะเลาะกันเดี๋ยวก็จะโทษพวกเราได้ อุ้ย ดูดีขอโทษค่ะ a เท่ากับ1มากกว่า0 a เท่ากับ1มากกว่า0นะครับ a มากกว่า1เราก็รู้ว่ากราฟหงายใช่ไหมเราตกลงว่าถ้า a เราเทียบตำแหน่งนะครับ a เป็น1กราฟหงายหงายกราฟหงาย ตัวที่2เราต้องหาอะไร2จุด sk ตรงไหนเลข sk ตัวเลขก็เทียบตำแหน่ง sk อ่ะ คุณจะลองให้คุณใช้เซนส์คุณชยการ sk คือเลขอะไรลองเทียบดูดิ sk เลขอะไร มึงตอบแบบมั่นใจมากเลย มันผิดต่ออ่านใหม่เทียบตำแหน่งดู คณิตศาสตร์เขามีเครื่องหมายด้วย มันเหมือนกับกรที่บอกว่าคุณจะบอกรักผู้หญิงสักคนหนึ่งมึงเดินไปบอกเฮ้ยกูรักมึงอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องไปพูดกระซิบกระซาบตัวเองเขาเป็นเรื่องอยากคุยกับตัวเองแหละ ตัวเองมีเวลาให้เขาถึงนิดนึงไหมเขาอยากจะพูดกับตัวเอง มึงคำว่าตัวเองตัวเองสองครั้งผู้หญิงเขามึงเป็นกับเธอก็ตบพวกเลยเขาไม่คุยกับมึงเลยนะฮะต้องละเอียดหน่อยละเอียดหน่อยดูเนื้อเทียบดีๆนี่ มึงไงเป็นสี่มึงเอาตาตรงไหนดูมึงเอาตาตุ่มดูหรือไง ดูดีๆนะเอาเทียบตรงนี้กับตรงนี้เทียบกันอ่ะมักแหมแล้วนี่ ดูดีๆเลขอะไรเลขอะไรสุดเฮ้ กูบีบคอนักเรียนตายเดี๋ยวกูจะผิดกฎหมายมั้งแล้วโมโหอ่ะ ดาวช่วยเพื่อนหน่อย คุณเป็นนางเอกในใจเพื่อนหน่อย เฮ้ยใจเย็น ถ้ามันตอบผิดนางเอกก็กลายเป็นนางมาร้ายทันทีใจเย็นนางเอกตอบ A S อะไร-2ไม่เห็นครับ-2 K มาร้ายนะนางมาร้ายจนได้ เอาให้แน่ มึงหมดสิทธิ์ตอบไปแล้ว เอ้ย นี่ เดี๋ยวเทียบเลยดิเทียบ เคอะไร เคอะไร เท่าไหร่เค9หรือ-9เองอะเคเท่าไหร่ บวก9ลบ9บวก9เคเท่าไหร่หมอ-9หมอหมา เอาพอหมอทำตัวไม่ดีก็เรียกหมอหมาหมาไง เท่าไหร่ บวกหรือลบ A K ลบอะไร เท่าไหร่ลูกสะใภ้ เดินเดินโรงเรียนอันตรายเลยเอ้ยเสียวโดนลุมตึบ มึงเทียบไม่เป็นหรือเปล่านี่ เคอะไรนี่ เทียบดิ มึงเอาบวก9ลบ9เลือกมาสักบวกหรือลบ เอาชัวร์ๆเอาถ้ามึงตอบถูกกูให้มึงหอมแก้มทีนึง ถ้ามึงตอบผิด <coughs> ถ้ามึงตอบผิดกูจะหอมมึง4เที่ยว
รู้เรื่อง
เลือกเอามึงจะเป็นฝ่ายหอมหรือถูกหอม ถ้ามึงตอบถูกกูให้มึงหอมทีนึง ถ้ามึงตอบผิดกูจะหอมมึง4ครั้ง ตอบมา ชัยการ หน้ากูล้างแล้ว9ใช่ไหม <laughs> ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าใคร มึงโดน มึงรู้ตำแหน่งที่ก็เทียบอันนี้มันเป็นบวกอันนี้มันเป็นลบ มันก็ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรนี่ อันนี้เดี๋ยวกูได้กูให้มึงตอบท้ายมึงจะไหลมึงจะไหลมึงหลับตาเลยถ้าไม่อยากเห็นว่ากูหอมอ่ะหลับตาเลย มีกล้องไหมยิงเข้ามาถ่ายไว้หน่อยลงในเฟซบุ๊กอ.อ่างนะอ.อ่างข่มขืนจิตใจเด็ก ทำไม อุ้ยเดี๋ยวมันละเมอมึงละเมอเอ้ยแม่ฟ้องกูตาย โอเคไหมเทียบตำแหน่งให้จำแบบเนี้ย ถ้าใครไม่ชัวร์แล้วกูบอกให้จำแบบเนี้ยเครื่องหมายตรงข้าม เดิมมันเป็นเครื่องหมายอันเนี้ยเขาให้อ่านเครื่องหมายตรงข้าม แค่จำเพราะตรงนี้ขั้นได้ลบตรงนี้ไม่บวกตรงนี้ลบเพราะนี่เป็นบวกก็ต้องเป็นลบ2อันนี้เราเป็นบวกแต่ไม่ลบก็ต้องเป็นลบ9จำ เนี่ยในวงเล็บจำเครื่องหมายตรงข้าม ตรงนี้ตามเครื่องหมายจริง h เครื่องหมายตรงข้ามของวงเล็บเพราะว่า x ลบ hk มันเป็นบวกตรงเครื่องหมายจริง มึงเคยหยุดอยู่กับที่คำตอบที่มึงถูกไหมกูถาม5ครั้งมึงตอบไป7อย่างอ่ะ กูถามเท่าไหร่9 9ผมก็ยอมเท่าไหร่ลบ9อะไรนะ9มึงตอบไม่ถูกก็ผิดมึงก็ไปกับมาอย่างเงี้ยสุดท้าย confirm ก็มึงโดนหอมไป4ครั้งเมื่อกี้ ที่ภาพไม่ได้บันทึกไว้เพราะกลัวมึงโดนฟ้อง จำอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ บวก ลบ อันนี้เป็นบวกเสมออันนี้เป็นลบเสมอเครื่องหมายตรงข้าม นี่ โอเค เมื่อเราได้จุดยอดแล้วเอามาวาดกราฟเบื้องต้น เราเรียกตรงนี้ว่าแกน y ตรงนี้ว่าแกน x ในแกน x เป็นบวกเป็นบวกในแกน x ลบบวกใน อะไรก็จำเครื่องหมายตรงข้ามกันลูกนี่ตรงนี้มันเป็นลบใช่ไหมแต่เราได้มาเป็นบวกก็เครื่องหมายตรงข้ามมันตรงข้ามกับที่เรามีอยู่มันก็เป็นลบ2หรือถ้าเขียนให้มันเต็มวัยเลยนะครับอ่ะ ของมึงยังไม่เต็มวัย ถูกไหม มึงรู้จักอเดาไหม รู้จักอเดาไหม อ่ะมึงรู้จักดักแด้ไหม รู้จักเพราะมึงมีดักแด้อยู่ในตัว โอเคไหมของมึงดักแด้แล้วใช่ไหมตอนนี้ดักแด้ขึ้นขนหรือยัง ขึ้นขนหรือยังดักแด้มันขึ้นขนหรือยัง ยังกูไม่เชื่อกูอยากดู กูว่าขึ้นแล้วอ่ะ โอเค ดักแด้ขึ้นขนแล้วนะ เยอะไหม เยอะไหม อ้าว มึงดูยังไงดูของตัวเองไม่รู้มีหน้ามึงดูสมการคณิตศาสตร์ไม่ถูกดูดีๆเมื่อกี้ครูว่าจะเขียนอะไรนะเครื่องหมายตรงข้ามลบตรงนี้นะครับ น่ะมีคนต่อยอดกูอีกเอาดอกแด้ไปเล่นต่ออีก ไปขยายฐานอีกเนี่ยเราต้องทำแบบเนี้ย x ลบมันเป็นลบต้องใส่ลบเพราะฉะนั้นตัวนี้จะออกมาเป็นลบ2ตัวนี้มันเป็นบวกลองใส่เครื่องหมายลบ9เพราะฉะนั้น k ก็เทียบตำแหน่ง k เป็น9บวกเครื่องหมายตามกันแล้ว k ก็เป็นเครื่องหมายลบ9 h ก็เป็นลบ2เสร็จแล้ว hk มันเป็นลบกับลบใช่ปะ มันอยู่ข้อด้านไหนครับ ลบกับลบ x เป็นลบ y เป็นลบอยู่ข้อด้านไหนครับ กูจับมึงหัวมึงทุบกระดานได้ไหมกระดานกูเขียนแล้วแกน x แกน y แกน z อ่ะ อยู่ quadrant ไหน quadrant ที่เท่าไหร่ ฮะ quadrant มันมีชื่อ quadrant อันนี้ quadrant ที่เท่าไหร่ อันนี้ quadrant เท่าไหร่ อันนี้ quadrant เท่าไหร่3อันนี้ quadrant อะไร อันนี้ quadrant อะไร4คุณจะบอกเราอย่างหนึ่งนะฮะชัยการ ในชีวิตประจำวันของมนุษย์นั้น นาฬิกาเนี่ยมันจะเดิน นาฬิกามันจะเดินไปทางไหนอย่างนี้ไหมนาฬิกา ใช่ไหมครับนาฬิกาเดินทางนี้ แต่คุณรู้ไหมว่าโลกมนุษย์ใบนี้ที่นักคณิตศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เขาเติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะทำอะไรกัน เพื่อที่จะหนีความตาย เพราะการคิดของนักคณิตศาสตร์ทุกอย่างนะจำไว้เลยว่าเขาจะคิดทวนเข็มนาฬิกาทั้งหมด ที่คนที่มันฉลาดมีสิ่งให้เราเรียนทุกวันนี้คิดทุกอย่างเพื่อหนีความตายเพราะทุกคนไม่อยากตาย สิ่งเรียนรู้ทั้งหมดไปอ่านดูในจิตวิทยาทั้งปวงที่เราจะอ่านเล่มไหนก็ตามเราดิ้นรนทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเพื่อการหนีความตายเพราะฉะนั้นการคิดของนักคณิตศาสตร์ทั้งหมดทิศทางที่เป็นบวก มันจะทวนเข็มนาฬิกาทิศทางที่ไปตามนาฬิกาเดินก็คือทิศทางลบเพราะว่าเราชีวิตเราถูกลบลงเวลาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการคิดในคณิตศาสตร์มันจะมีอะไรที่ลึกซึ้งเกิน มึงไป แล้วเอามือออกวางบนโต๊ะมึงเอาไปวางบนโต๊ะ จับไว้กอดไว้อย่างเงี้ยอย่าออก